สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึง แปด กลุ่มโรคหรือ แปด อาการที่จะบ่งว่าร่างกายของเราในลำไส้ไม่ดี คือมีภาวะ dysbiosis คือแบคทีเรียตัวไม่ดีเด่น ตัวดีต่ำลำไส้เราทำงานไม่ดีว่าง่ายๆ มันจะเกิด แปด กลุ่มโรคนี้ บางคนบอกหมอจะรู้ได้ไงอ่ะ เพราะเราไม่ได้เอาลำไส้มาดูนี่ว่าข้างในเราเนี่ยแบคทีเรียตัวดีกับตัวไม่ดีอันไหนมันเยอะกว่ากัน สังเกตจาก แปด กลุ่มอาการนี้ค่ะ ว่ามีภาวะ dysbiosis ลำไส้คุณทำงานไม่ดีแน่ๆ ไม่ใช่ลำไส้ทำงานไม่ดีนะ คือแบคทีเรียข้างในไม่สมดุลกันแน่ๆ environment ในลำไส้ฉันแย่ว่าง่ายๆ มลภาวะเป็นพิษ สังเกตกลุ่มโรคพวกนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะ แรง กลิ่นแรงกลิ่นทุกอย่าง จะกลิ่นปากที่พูด กลิ่นลมหายใจ กลิ่นตัวมานั่งใกล้ๆ กลิ่นรองเท้าก็มีผลนะ ไม่ใช่เอารองเท้ามาดมนะ หมายถึงว่าพอถอดถุงเท้าออก เฮ้ย ทำไมนั่งกันอยู่ประชุมกันห้าคนเจ็ดคน ใครถอดถุงรู้เลย กลิ่นเท้าก็เหม็น กลิ่นตัวก็เหม็น กลิ่นผายลมมากลิ่นตดก็เหม็น กลิ่นอึก็เหม็น อะไรมันเหม็นไปหมด ทำไมบางคนเขาอึออกมาจากห้องน้ำมันไม่ค่อยมีกลิ่น บางคนเข้าไปแล้ว โอ้โห ทำไมมันเหม็นอย่างนี้ เข้าตามไปคือเหม็นมากๆอ่ะเพราะว่าแบคทีเรียตัวไม่ดีมันหลั่งสารที่ผลิตกลิ่นที่เหม็นมากค่ะ แอมโมเนีย ฟีนอล อินโดสแคโทล พวกนี้ค่ะทำให้ผลิตกลิ่นออกมาจากตัวหมดเลย กลิ่นไม่ดี สังเกตเลยค่ะ ถ้ามีคนทักว่าเฮ้ยทำไมกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นผายลมนี่อยู่กันไม่ได้เลย เหม็นทั้งห้องวิ่งกันกระเจิงกลิ่นเออเออเหม็นหมด ดูแลลำไส้เลย ข้อที่สองคือแพ้ ผื่นแพ้แพ้ผิวหนัง เอ่อ เพราะว่าแบคทีเรียพอมันหลั่งสารพิษไม่ดีมันคั่งค่ะ มันทำลายวิลไลลำไส้หมดแล้ว มันออกมาในกระแสเลือด มันทนไม่ไหว มันพุพองขึ้นมาเต็มสิวก็ขึ้น สิวขึ้นบ่อย เป็น dermatitis หมอจะ diag อะไรก็ได้ diag ภูมิแพ้ผิวหนัง eczema dermatitis ผื่นคัน สิวขึ้นไม่หายสักที ขึ้นขึ้นขึ้นหายหาย เป็นรอยแผลเป็นเต็มหน้า พวกนี้ค่ะ ระบบลำไส้ทำงานไม่ดี มันคือออกมาที่ผิวหนังเลย นี่คือข้อสอง ข้อที่สามคือ มีปัญหาการย่อย ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องผูก หรือบางคนกินปุ๊บถ่ายปั๊บ อ่า คือเหมือนแบบเธอไส้ตรงหมอวิ่งเข้าห้องน้ำอยู่แล้ว ก็คือแบบพอมันกินเข้าไปปุ๊บ แบคทีเรียไม่ดีมันเต็มเลยอ่ะ มันเข้าไปบูมบูมเหมือนวางระเบิดทำลายเลยออกมาตลอด ต้องร่างกายมันเหมือนกับโดนผลักออกมาตลอดสารอาหารแทบไม่ได้ดูดซึม เอ่อ แต่ถ้าเกิดแบคทีเรียดีๆจะค่อยๆย่อย ตัวนี้ amino acid เหรอเอาไปเก็บ ตัวนี้ไปแบบช่วยดูดซึมอาหาร ช่วยผลิตวิตามินหลั่งสารอาหารดีๆ ใช่ไหมคะ แต่พวกนั้นจะคือมีปัญหาระบบการย่อยอ่ะ ท้องผูกท้องเสีย ท้องอืดแน่นท้องท้องเฟ้อ ระบบการย่อยเป็นแบบอะไรล่ะ ไอ บี เอส อ่ะ Irritable Bowel Syndrome ลำไส้ฉัน ปั่นป่วนไปหมดอ่านะคะ ข้อที่สี่คือ ไม่ได้เป็นผื่นแพ้แค่ผิวหนังนะ แพ้ทุกชนิด ฉันเคยมาอยู่ดีๆ ทำไมคราวนี้ฉันแพ้กลูเตน ฉันแพ้อาหารทะเล เหมือนหมออยู่ดีๆ ทำไมแพ้นิกเกิล จับเหล็กอะไรผื่นขึ้นเต็มไปหมด เออ หรือบางคนแพ้นมแพ้ไข่แพ้อะไรทั้งอย่างหลายเนี่ย เพราะมันเกิดจากลำไส้รั่ว เกิดภาวะ leaky gut syndrome คือลำไส้คุณนะปกติมันก็ต้องเอ่อ ขาไหลผ่านดีๆ ลำไส้มีตัวเมือกคลุมดีๆ แต่แบคทีเรียตัวไม่ดีมันหลั่งสารไม่ดีใช่ไหม มันทำลายให้ลำไส้วิลไลคุณเหี้ยนเตียน ดูดซึมสารอาหารก็ไม่ดี ผลิตวิตามินก็ไม่ดี แถมมันหลั่งสารไอ้พวกสารพิษพวกนั้นนะ ไอ้ฟีนอลพวกนั้นไปทำลายให้ลำไส้ไม่มีตัวเคลือบ เออ เหมือนผิวเราก็ต้องมีตัวเคลือบ นี่ไม่มีชั้นเคลือบเลย ลำไส้คุณรั่ว กินอาหารเข้าไปแม้แต่อาหารดีๆ ก็โดนย่อยแล้วทะลุปล่อยออกมาหมด เป็น leaky gut syndrome หมอเคยทำคลิปเรื่องนี้ไว้แล้ว ไปฟังเรื่องนี้ได้นะคะอืม ก็ทำให้คราวนี้คุณแพ้โดยไร้สาเหตุเลย ดีๆ ฉันไม่เคยแพ้ ทำไมโดนนี่ก็แพ้ โดนนั่นก็แพ้ เอ่อ เกสรดอกไม้ฉันก็แพ้ ไรฝุ่นฉันก็แพ้ เออ แพ้ทุกอย่าง นี่แหละค่ะ เป็นตัวอีกทรายหนึ่งที่บอกว่า เอ่อ คุณต้องมีภาวะ dysbiosis ในลำไส้แน่ๆ ข้อที่ห้าคืออักเสบในร่างกายบ่อย อักเสบอยู่นั่นแหละ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ช่องคลอดอักเสบ ไซนัสอักเสบ อะไรก็อักเสบ คือป่วยบ่อย ไม่ใช่แค่ คือเดี๋ยวก็อะไรล่ะ ใครป่วยในบ้าน ก็ฉันก็ติด อ่า ใครป่วยที่ทำงานฉันก็ติด เพราะระบบภูมิคุ้มกันฉันไม่ดี ใช่เลยค่ะ เพราะภูมิคุ้มกันอยู่ที่ลำไส้สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณดูแลลำไส้คุณให้ดี คุณจะไม่ค่อยป่วยค่ะ การอักเสบในร่างกายไม่ค่อยมีนะคะ ต่อไปข้อที่หก สังเกตว่า เฮ้ย ทำไมฉันเพลีย ชีวิตนี้ฉันไม่ค่อยมีแรง ตื่นเช้ามานอนเยอะแค่ไหน ฉันก็ยังเพลีย เพราะอะไรคะ ร่างกายขาด energy ค่ะ สารอาหารก็ดูดซึมไม่ดี แล้วแถมถ้าแบคทีเรียตัวดีๆเนี่ยมันจะหลั่ง short chain fatty acid เป็น เป็นไขมันตัวดี fatty acid อ่า พวกนี้ค่ะมีหลายตัวหลายตัวเลย ส่วนใหญ่ที่จะเน้นกันก็คือพวก butyrate พวกนี้มันจะกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวดี ทำงานดี อ่า แล้วก็แบบมันเป็นพลังให้ลำไส้ส่งไปที่สมอง gut brain connection สมองก็มีพลังตื่นขึ้นมา เอ้ย ฉันมี energy เพราะกลางคืนนอนแบคทีเรียดีๆ มันก็สร้าง short chain fatty acid boost ไปสมองตื่นมาฉันมีพลังสมองฉันสดชื่น ถ้าไร้เรี่ยวแรงหมดพลังดูในลำไส้เลยค่ะ เกิดภาวะไม่สมดุลของแบคทีเรียแน่ๆ ต่อไปข้อที่เจ็ดเป็นโรคเรื้อรัง เพราะว่าพอลำไส้คุณไม่ดีแล้วเนี่ย สารต่างๆ toxin เข้ากระแสเลือดค่ะ ไปทำลายที่ตับ ตับทำงาน ห้าร้อย ฟังก์ชัน ตับก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ อ่า ย่อยไขมันก็ได้ไม่เต็มที่ ไปทำลายที่ตับอ่อน ตับอ่อนก็หลั่งอินซูลินมาทำงานได้ไม่เต็มที่ เก็บน้ำตาลก็ไม่ได้ น้ำตาลเข้าไป อินซูลินทำงานไม่เต็มที่ หลอดเลือดอักเสบ เกิดเบาหวานความดันไขมันหัวใจไตตับ เอาเต็มมาหมด ยาวมาจากลำไส้เลย เออ ก็คือ แบบอะไรล่ะ แล้วก็มะเร็งก็จากนี้เลยค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันระบบลำไส้ทำงานไม่ดีนะคะนั่นก็คือโรคเรื้อรังต่างๆ แม้แต่กลุ่ม autoimmune คือภูมิมาเพี้ยนมาทำร้ายตัวเราเอง ภูมิมันต้องเอาไว้รักษาเหมือนมีทหารมีโจรมายิงปุ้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 งแต่คุณกลับมาทำร้ายตัวเราเองทำลายข้อเป็นรูมาตอยทำลายสมองเป็นอัลไซเมอร์ทำลายไทรอยด์ไทรอยด์เป็นพิษ เอส แอล อี ทำลายหลอดเลือด นี่แหละค่ะภูมิมันเพี้ยนกลับมาหมดเลย จากระบบร่างกายของคุณแบบจริงๆแล้วอ่ะลำไส้พอแบคทีเรียดีๆ มันหลั่ง short chain fatty acid กระตุ้นการหลั่งอินเตอร์เฟอรอน จะรู้ว่าเซลล์ไหนดี เซลล์ไหนไม่ดี อันนี้มาทำลายเซลล์ตัวเองหมดระบบลำไส้ค่ะ ถ้าคุณเป็น autoimmune ไทรอยด์เป็นภูมิเป็นพิษ ต้องดูแลลำไส้ ต่อไปกลุ่มโรคที่แปด ก็คือกลุ่มโรคทางสมอง เพราะหมอบอกแล้วมันกัด brain connection มันส่งไป คุณ depress คุณซึมเศร้า คุณเป็นอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน ขี้หลง ขี้ลืม panic ขี้กลัวไปหมดชีวิตนี้ มานั่งกินยาจิตเวชอยู่นั่นแหละ บอกให้เลยดูแลลำไส้เลยค่ะ เพราะมันส่งไปที่สมองชัดเจนมาก ปรับเคมีสมดุลในสมอง นักโทษต่างๆที่ก้าวร้าวอะนะ เออเขาเอาอึมาตรวจ โอ้โห แบคทีเรียตัวไม่ดีเต็มเลย ใส่ใหม่ ใส่แบคทีเรียดีๆ ใส่ดีๆใหม่ ความก้าวร้าวลดลงเลยค่ะ มันส่งไปที่สมอง สมองฉันสดชื่น happy หลั่งสาร GABA เออ งั้น แปด ข้อนี้นะคะ แปด กลุ่มอาการพวกเนี้ย คือบ่งว่าคุณมีภาวะ dysbiosis ที่ลำไส้ คุณต้องปรับลำไส้ใหม่เลย หา พรีไบโอติก โปรไบโอติกมาทาน อ่า พรีไบโอติกก็พวกอะไรล่ะคะ อาหารเลี้ยงมันที่หมอบอกแล้วสำคัญกว่าด้วยซ้ำ คุณมาโมแต่ใส่โปรไบโอติก แต่คุณไม่ให้อาหารมันมันก็ตาย คุณต้องปรับให้มันทั้งสมดุลกัน พรีไบโอติกก็พวกไฟเบอร์ต่างๆ อะไรบ้างเอ่ย กระเทียมหอมถั่วต้มหน่อไม้ฝรั่ง ถ้ามันซื้อถ้าเราอยากจะเป็นซื้อเป็นพรีไบโอติกเสริมก็พวกคำว่ากลุ่มอินูลิน กลุ่มเบต้ากลูแคนเอ่อฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์อะไรพวกนี้ค่ะ คือได้หมดเลยเป็นกลุ่มพรีไบโอติก แต่โปรไบโอติกก็คือแบคทีเรียดีๆ ใส่เข้าไปเป็นอะไรบ้าง คอมบูชา เทมเป้ นัตโตะ กิมจิ ซาวเคาโยเกิร์ตอะไรที่มันเป็นอาหารหมักดองธรรมชาติ หมักดองที่มีประโยชน์นะ เออ อันนั้นก็คือใส่โปรไบโอติกเข้าไป แต่ถ้าเกิดบางคนบอกไม่สะดวกเลย อยากกินโปรไบโอติกก็กินค่ะ แต่ต้องใส่แบคทีเรียใส่อาหารให้มันด้วย งั้นมันอยู่ได้ไม่นาน เอ่อ ที่ ที่ของหมอผลิตมาที่ชื่อ คิวแบค เนี่ยก็เป็นโปรไบโอ เป็นซินไบโอติก หมอใส่ทั้งโปรและพรีอยู่ข้างใน เอ่อ และโปรไบโอติกของหมอเนี่ยเป็นสายพันธุ์ฮีโร่ ว่าง่ายๆ เป็นสายพันธุ์ที่ทนกรดทนด่าง ทนสภาพแวดล้อม คือทนอ่ะ คือเป็นสายพันธุ์ที่มีประโยชน์ด้วยหมอเลือกมาที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและทน มันต้องได้อย่างนั้นจริงๆ เช่นเรา เราบอกว่า เออ หนึ่งซองที่เรากินเนี่ยคือ แปดพัน ล้าน ซี เอฟ ยู คุณก็ต้องได้เท่านั้นจริงๆ เพราะหมอส่งตรวจเลย มันต้องได้เท่านั้นจริงๆ มีกลุ่มแลคโตบาซิลัส มีกลุ่มบิฟิโดแบคทีเรียม มีกลุ่ม อะไรล่ะ Bacillus coagulans พวกนี้คือแบคทีเรียดีๆ ใส่ให้ได้แบบหนึ่งซองแปดพันล้านตัวต่อวันเนี่ยหมอว่าพอแล้วค่ะ ไม่ควรกินเป็นหมื่นสองหมื่นนะ เพราะว่ามันจะทำให้มวลท้องมันมันเยอะเกิน หมอว่าเราก็กินอาหารทั่วไปด้วย เออนอกจากร่างร่างกายคุณกำลังแบบแย่จริงๆ ทรุดจริงๆ ก็กินหนึ่งซองเช้าหนึ่งซองเย็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะได้เป็นพันหกเกือบมันเยอะแล้วเอ้ยหมื่นหกแล้วเพราะซองหนึ่งมันแปดพัน แปดพันล้านนะไม่ใช่แปดพันนะแปดพันล้านเออแล้วหมอมีเป็นแบคทีเรียดีๆอยู่ข้างในแล้วใช่ไหมสามตัวสามสายพันธุ์แล้วนะ แล้วก็มีเป็นพรีไบโอติกคืออาหารเลี้ยงมันด้วยเป็นกลุ่มฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ของหมอนี่เป็นแบบ ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์สายสั้น แล้วดูดซึมแบบบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะมีหลายดีกรีไง แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า เออเราก็ต้องใส่แบบหมอเลือกฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เพราะมันเหมือนนมแม่ มันธรรมชาติมาก อ่า มันก็มันเป็นเป็นเหมือนกับว่าพรีไบโอติกที่เกรดพรีเมียมอ่ะ เกรดแบบ เออ ใช่ไหมก็กินวันละซองไป แล้วก็ใส่เป็นแบบกรอกปาก เพื่อจะได้ไม่โดนแรงอัดความอึดของตัวมันมันยังอยู่ ไม่โดนอัดเป็นแคปซูล ไม่โดนอัดเป็นเม็ดแข็ง ใส่เป็นแบบกรอกปากแล้วห้ามเลยค่ะ น้ำตาลนี่ตัวแย่เลย ต้องสังเกตดีๆว่าห้ามมีน้ำตาล ห้ามมีกลูเตน อย่ามีนมวัว อืม ไม่ได้เลย คือถ้าเราไม่ได้ศึกษาพวกนี้บางครั้งเนี่ย ทางนั่นก็ทำมีนมวัวมาอย่างเงี้ย เออ ใส่เป็นไขมันทรานส์เราไม่ได้นะ เออ เราต้องแบบว่าเลือกแบบโอเค ก็คือของหมอนี่คือ no gluten ไม่มีน้ำตาล ไม่มีนมวัวทั้งสิ้นนะคะ อ่า แล้วก็กินไปวันละซองพอ แต่แนะนำเลยว่าไม่ได้ต้องแบบ เฮ้ย ฉันต้องไปตลอด กินไปตลอดชาติเปลืองตังค่ะ คุณก็กินเท่าที่ในช่วงที่ร่างกายคุณกำลังต้องการพรีไบโอติก โปรไบโอติกเสริมเข้าไป แต่พรีไบโอติกของหมอก็มีอยู่ในโปรเบต้านะ โปรเบต้าของหมอนี่เป็นเบต้ากลูแคนเลยนะคะ อย่างเกรดพรีเมียม แล้วมีทั้งขมิ้นชันมะรุมมะขามป้อม เป็นตัวพรีไบโอติกคืออาหารดีๆ เลี้ยงเชื้อทั้งนั้นน่ะ เออ คือคุณจะกินอย่างนี้ กินโปรเบต้ากลับไปกินกิมจินัตโตะซาวเขาอันพวกนั้นก็ได้ แต่เพราะว่ามันก็คือกินโปรไบโอติกจากธรรมชาติเข้ามา แล้วก็เอ่อหาพวกขมิ้นชันเป็นพรีไบโอติกทาน เอ่อมะเอ่อกระเทียม หอมใหญ่ หอมแดง เบต้ากลูแคน อันนี้ก็เป็นเกรดพรีเมียมของพรีไบโอติกเช่นกันนะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าหมอเพิ่งผ่าตัดออกมา เออ หรือเป็นมะเร็งอ่ะ ลำไส้ฉันแย่มากๆ มานั่งกิน เอ่อ กิมจิอยู่จะได้ถึงเมื่อไหร่ ก็อยากจะกินโปรไบโอติกเสริมก็คิวแบคเลยค่ะ เอ่อ ถ้าเป็นแบบจะดูแลลำไส้ธรรมดา หรือช่วงนี้ฉันกินยาปฏิชีวนะเยอะก็วันละซอง แต่ถ้าเกิดเป็นหนักๆเลยก็สองซองไปเลยก็ได้นะคะ แต่หมอแนะนำว่ากินแค่ช่วงนึงแล้วเราก็ไปปรับเป็นสารอาหารข้างนอกกินมาแทน เพราะว่ากินพวกนั้นแล้วคุณไม่ดูแลลำไส้คุณมันก็ตายอยู่ดีค่ะ ต้องปรับหลายๆอย่าง พฤติกรรมการออกกำลังกาย ความเครียดการนอน คือทำหลายๆอย่างร่วมกันนะคะ แต่นี่หมอมาพูดคลิปนี้เรื่องแปดอาการ ว่าจะรู้ได้ไงว่าในลำไส้เราไม่ดี มีภาวะ dysbiosis ก็หมอก็พูดแปดอาการนี้มาแล้ว แล้วอยากจะเสริมก็ใช้ คิวแบค ใช้โปรเบต้า หรือจะกินอาหารจากธรรมชาติต่างๆ เสริมช่วยได้ โอเคนะคะ ฝากติดตามกันได้ค่ะ หมอปุ้ม แพทย์หญิงสิรนาถ สุขภาพดีคุณมีได้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หมอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ